สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมกับเดียวก็จะมากินซาซิมิแซลมอนจ้ะทุกคน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสาหร่ายจ้า สาหร่ายมาห่อแล้วก็จะมีปูอัดด้วยจ้ะ ปูอัดเบนโตะ ผักแกมมีผักสดหลายอย่างแครอทแตงกวาสลัดคอส มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเรียมสองคนเลยจ้า ลุยตบมือทำไม <laughs> เดี๋ยวมาแล้วนะคะทุกคน คือ
อืม
ครูดึงตัวยากมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนดังค่ะทุกคน อะไรรู้ไหมทำงาน พี่ห่อสาหร่ายแล้วพี่อะเดี๋ยวพันแขนเสื้อ
ชิมก่อนชิมก่อน
ลองน้ำจิ้มก่อนเลย เห็นเดี๋ยวกิน
อืม
นี่นะคะแซลมอน นี่เดี๋ยวเราจะห่อสาหร่าย ได้อยู่ไหม น้ำจิ้มจี๊ดไหม
จี๊ดมาก
อุ้ย น้ำลายแตก จวดไปเลยจ้ะ เผ็ดหน่อยเด้อพี่บอกได้เลย ระวังจะร้องไห้
ซ้าย
นานๆได้กินค่ะเดียวอ่ะ
อืม
สุดยอด แอมกันนะเดียว เราจะเข้ากันมาก
โคตรแซ่บ
เฮ้ยแซลมอนมันแซลมอนมันมากทุกคนเพราะว่า ตัวใหญ่มาก เออได้อยู่ได้อยู่ทุกคน คำโตๆเลยจ้ะ ที่นั่งก็ค่อนข้างแบบว่า
อืม
เบียดกันหน่อย <laughs> ตรงไง ได้ไหม
ครับ
ครับ ไม่ได้กินนาน กินอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแบบ บอกเดี๋ยวว่าทำอะไรมั่งพี่ไม่ได้มาถ่าย คือคนถามพี่เยอะมาก
เรียน แล้วก็ทำงาน
เพราะว่าพวกเรา ทีมงานพวกเราคือทำงานก่อสร้างนะคะทุกคน เดี๋ยวส่วนมากเดี๋ยวก็จะกลับบ้านมืดทุกวันค่ะทุกคน เหมือนกัน
ลืมน้ำจิ้มเผ็ด
เห็นไหม
จิ้มเธอเยอะเลย
พี่โคตรแสบลิ้นอะ เป็นแผล คือแบบว่าไงอะเดี๋ยว แค่กินแซลมอนอย่างเดียวมันจะดูเหมือนแบบมีอาการเลี่ยนใช่ปะพอเจอสาหร่ายเข้าไปนะทุกคนแล้วก็กับปูอัดเข้าไปนะแบบเฮ้ยมันได้อะทุกคน
รสชาติมันเข้ากัน เผ็ดมาก
พริกขี้หนูอะ ได้อยู่ไหม
ได้เลย ไม่
แต่พี่เผ็ดมาก
ดูดิโคตรแดงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ชิ้นโคตรมันอะ ไปกินข้าวอีกไหม
ครั้งนี้ก็อิ่มละ
ถ้าไม่ได้กินเยอะไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้อันนั้นที่กินเป็นตอนนั้นเพราะว่ากินดองใช่ปะแต่อันนี้มันเป็นสดๆไง
ใช่ ปูอัดก็หวาน
พี่แช่ฟิตไว้เนี่ย300 กว่าบาท
เผ็ด
แซลมอน ชิ้นใหญ่มากทุกคน แบบก่อน
ติ้ง
เนื้อเด้งมาก พี่ไม่ถนัดใช้อีซ้ายเล็มถนัดใช้อีขวาทุกคนมันก็เลยแบบว่า
ชนกัน
เออ ฉ่ำมากจ้ะ ไม่รู้จะ ขันอะไรก่อนดีเพราะว่าเหมือนแบบ ยังไงอะเผ็ดอะ นานๆได้กินซาซิมิ อร่อยจ้ะ
นานๆได้กินอร่อยมากกว่าเดิม
กินได้นะ กินเยอะ ทำไม เหมือนมันนะทุกคน แต่ว่ามันไม่มันหรอก เราความรู้สึกของเดือนนะ ให้น้อง น้องไม่ชอบกิน ลายสีขาวแทรกสีส้ม พี่จะบอกว่าสีเหลือง ตาบอดสีค่ะ พันกันเลย นี่เลยจ้ะ คำโตๆโอ้โห ใหญ่จริง สุดจัด
เผ็ด
กินอันนี้มันต้องแบบเผ็ดๆใช่ป่ะ เผ็ดป่ะ ถ้าเดียวไม่ได้ทำงานนะคะทุกคน เลียมก็จะชวนมากินบ่อยๆ แต่ทีเนี้ยเลียมกับเดียวอ่ะบางทีหยุดไม่ได้ทันตรงกันเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้มากิน เพราะว่าเรากลับมามืดแล้วก็เหนื่อยค่ะทุกคน สงสารน้องด้วย ก็เหนื่อยไง โอ้เดียวของพี่ใหญ่จังเลยอะ เอาได้ไหม
แลกกัน
ท้องร้อง จอกจอกจอก เฮ้ย เป็นไงมันหวานไหม
มันก็หวาน
มันหวาน อร่อยไหม เอาเลย เอากินอันนี้ เดี๋ยวจะดับคาว ให้น้อง รักเขา <laughs> แซ่บสุดจ้ะ วันนี้มีเพื่อนคุย วันนี้คือแบบว่า หยุดงานตรงกัน ก็เลย เรียมก็เลยไปซื้อของ ก็เลยชวนเดียวมาถ่ายด้วย แล้วอย่างเดียวบอกว่ากำลังอยากกินเลยหิว กินน้ำ
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
ใช่ไหม เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เรียมสองคนด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย